สวัสดีค่ะ ฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ วันนี้เห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ สอบถามมาเรื่องการเพาะด้วงใส่กระปุกนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าทำยังไงนะคะ กระปุกของเราใช้อยู่สองแบบนะคะ คือแบบนี้นะคะ แบบนี้ข้อเสียมันก็คือฝามันปิดเปิดได้ไม่ค่อยสนิทอะค่ะ ปิดเปิดบางทีฝามันก็อาจจะหลุดออกง่ายนะคะ แบบเนี้ย เนี่ยนะคะ เนี่ย ฝามันปิดมันมันออกง่าย อันนี้ซื้อมาโหลละ โหลละ มันจะตกใบละแปดบาทเก้าบาทประมาณนี้ค่ะ ประมาณเก้าบาท ส่วนอันนี้ เห็นไหมคะ มันจะมีกล้วยอยู่ข้างใน เอ่อ แบบนี้ดีนะคะ แต่มันจะเป็นฝาเกลียวนะคะ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ เนี่ยนะคะ สังเกตดู เอ่อ มันจะเป็นฝาเกลียวนะ มันจะเปิดเลยนะ เวลานั้นเราจะหมุนนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึง เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ จะหมุนออกประมาณนี้ แบบเนี้ย เนี่ย มันเป็นฝาเกลียวแบบนี้นะคะ มันจะหมุนออก ส่วนพ่อแม่พันธุ์ เดี๋ยวนะ พ่อแม่พันธุ์ เอ้ย ทำไมตัวนี้มันเป็นหัวบากเล็กอะ เออ ตัวนี้ลอง อ๋อ ตัวนี้เป็นหัวบาก โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เปลือกมะพร้าวชิ้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เปลือกมะพร้าวชิ้นประมาณนี้นะคะ เวลา เวลาเขาไข่นะคะ เวลาเขาไข่เขาจะไข่ในเปลือกมะพร้าวแบบนี้นะคะ เขาจะเจาะตูดลงไปในเปลือกมะพร้าวที่แบบนี้ค่ะ เขาจะเจาะเห็นไหมคะ คือเขาจะเจาะลงในเปลือกมะพร้าวแล้วก็ไข่ในเปลือกมะพร้าวก่อนนะคะ ส่วนกล้วยนะคะ ที่เราเอาใส่ไว้ก็คือทำลงให้พ่อแม่พันธุ์เขากินนะคะ กล้วยให้พ่อแม่พันธุ์กิน แต่วันแต่เวลาลูกด้วงออกมานะคะ เขาจะมาอยู่ในกล้วยก่อนเลยนะคะ ออกจากเขาจะออกจากตัวนี้ค่ะ ไข่อยู่ในนี้นะ แล้วก็ไข่อยู่ในนี้ แล้วเวลาเขาฟักตัวเขาก็จะอยู่ในนี้ก่อน หลังจากนั้นเมื่อเขาแข็งแรงนะคะ เขาถึงจะออกมานะคะ ออกมา ออกมานี่ปั๊บ เขาจะออกมาอยู่ตรงกล้วยนะคะ เขาจะออกมาอยู่ตรงกล้วย ค่ะ เขาจะออกมาอยู่ตรงกล้วยก่อนนะคะ จะเห็นตัวเล็กก่อนเลยนะคะ แต่ตัวนี้เพิ่งทำวันนี้นะคะ เพิ่งทำเมื่อวานนี้นะคะ จะยังไม่เห็นตัวเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ ขวดกระปุกประมาณนี้นะคะ กระปุกประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ก็ใส่กล้วยสองลูกนะคะ แล้วก็เปลือกมะพร้าวนะคะ อ่อน ถ้าเกิดว่าเป็นเปลือกมะพร้าวแห้งนะคะ ถ้าเป็นเปลือกมะพร้าวแห้งให้สับนะคะ สับประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาไปแช่น้ำก่อนสัก เอ่อ สักคืนนึงนะคะ แล้วก็เอามาพักไว้ แล้วก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นด้วงอะไรเนี่ย ตัวนี้เป็นด้วงหัวบาก เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวนะแป๊บนึง พี่เปิดให้หน่อย เดี๋ยวนะคะ อ้าว ตัวนี้น่าจะลงไว้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นี่ เปลือกจะเป็นแบบเนี้ยนะคะ อันนี้น่าจะลงเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เอ่อ แป๊บนึง พ่อขอที่หนีบ ที่หนีบ เอ่อ โทรศัพท์หน่อย
ไหนล่ะ
อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนะคะ จะ จะเอาให้ดูเลยนะคะ ว่าเขาไข่ยังไงนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตั้งที่หนีบโทรศัพท์ก่อน แบบนี้ ใช้ในการทำคลิปวิดีโอได้ดีมาก ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้อะ มันกลมๆอ่ะ เดี๋ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอ ขอ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ พ่อลูกทำอะไรนะ โอเค
อะไรลูกทำอะไร
เนี่ยนะคะ
ขี่ตรงไหน
เนี่ยนะคะ
ตรงไหน
อันนี้คือ
โอ้ยเปียก
อันนี้คือที่เรา เราเพาะไว้แล้วน่าจะได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าวันนั้นเราไม่ได้เอาไปลงนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะดูว่า
ไม่บอกปวดเยี่ยวบอกสิปวดเยี่ยวไม่ใช่เยี่ยวแล้วไปบอก
อ่าตัวนี้ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วมีรอยเจาะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามันจะมีด้วงไหม อันนี้ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง แป๊บนึง อันนี้เป็นหัวบากนะคะ มันจะสั่นๆนิดนึง เพราะว่ามันอยู่บนกระมัง เนี่ยค่ะ เป็นด้วงพันหัวบากนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันมีลูกด้วงไหม เนี่ยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ของเล่น
เนี่ย มีตัวเล็กมากอะค่ะ ใครเห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหม นี่คือตัวด้วงนะคะ เล็กๆเอง เนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ตัวเล็กๆเนี่ย อันนี้คือด้วงลูกด้วงนะคะ เพราะว่าเวลาเขาไข่เนี่ยเขาจะไข่ในเปลือกมะพร้าว แล้วก็ เขาจะกินอยู่ในเปลือกมะพร้าวก่อนนะคะ สังเกตไหม กล้องไม่โฟกัสให้ เนี่ยค่ะ ลูกด้วง เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือด้วงหัวบากนะคะ เขาจะไข่ในนี้ก่อนนะคะ ไข่ในนี้ก่อนแล้วก็ เวลาเขาฟักตัวนะคะ เวลาเขาฟักตัว เขาถึงจะออกมากินกล้วยอยู่ข้างนอกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้ใช้กล้วยเพาะนะคะ ตัวนี้ใช้อ้อย แต่ไม่รู้ว่าจะมีในตัวด้วงไหม เดี๋ยวจะเปิด เนี่ยนะคะ ตัวนี้คือตัวด้วงนะคะ ด้วง ด้วง ด้วงหนึ่งอาทิตย์นะคะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือด้วงหัวบากนะคะ ที่เราเพาะกระปุกนี้คือหัวบากนะคะ สังเกตดูว่าเขามีตัวเล็กแล้วนะคะ อันนี้คือข้อดี อันนี้คือข้อดีของการเพาะใส่กระปุกนะคะ พ่อแม่พันธุ์ไม่ได้อยู่ในความชื้นนะคะ ทำให้เราทำ เอ่อ ทำด้วงได้หลายรอบนะคะ ทำให้เราทำ เอ่อ เอาด้วงลงสามารถลงได้หลายรอบ เพราะว่าด้วงจะไม่ค่อยตายนะคะ เนี่ยค่ะความชื้นก็จะอยู่ในนี้อยู่นะคะ
ไม่ใช่ของกินลูก
อืม อ่ะ เดี๋ยวนะ
ศูนย์แปดสอง
เดี๋ยวจะลองจะแกะให้ดูอีกนะ
ห้าสี่สี่ เก้าสามห้าสองครับ
เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ในนี้แหละนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง อ่ะ หลังจากที่แกะให้ดูแล้วนะคะ นี่แหละก็คือข้อดีของการทำด้วงใส่กระปุกนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าด้วงที่มันออก เอ่อ เวลาไข่เขาจะเจาะก้นลงไปในเปลือกมะพร้าวเนาะ แล้วก็เวลาเขา
เฮ้ยกินไม่ได้แอะแอะ
เวลาเขาไข่นะคะเวลาเขาไข่เขาก็จะไข่ในนี้
ไม่ของกินลูกหนู มัน เหม็น
แต่ว่าถ้าเป็นลูกอ่อนนะคะ เขาก็จะอยู่ในเปลือกมะพร้าวก่อนนะคะ ดู
อาหารปลาลูก
เนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่ในนี้ก่อน จนเขาโตเขาแข็งแรงแล้วเขาถึงจะออกมาข้างนอกนะคะ อันนี้คือลูกหัวบากนะคะ ที่ทำไว้ลูกหัวบากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ใครต้องการทำตามก็ทำตามได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ทำให้พ่อแม่พันธุ์ไม่ค่อยตายนะคะ ทำให้พ่อแม่พันธุ์ได้หลายรอบนะคะ เพราะว่ามันจะความชื้นในนี้ไม่ไม่เยอะนะคะแล้วก็
เอาช้อนกินก่อนเปียกเปียกเอากินก่อน
เอ่อ ด้วงก็จะไม่ได้มุดลงไปในอาหารเหมือนที่เราลงกระมังเลยนะคะ ทำให้ด้วงของเรา ลงได้หลายรอบนะคะ นี่นะ ทำให้เราลงได้หลายรอบนะคะ เพื่อนๆท่านใดจะทำตามหรือว่ายังมีข้อสงสัยนะคะ เอ่อถามอยู่ในใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวยังไงฟาร์มด้วงน้องนิวนะคะ จะมาตอบให้นะคะ พอกระปุกอย่าลืมเจาะนะคะ อย่าลืมเจาะ ประมาณเจ็ดวันเราเห็นลูกด้วงในตัวกล้วยเลยนะคะ โอเคค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ ช่วยกดติดตามฟาร์มด้วงน้องนิวด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการที่จะ เลี้ยงนะคะ สอบถาม เอ่อมาได้ทางใต้คลิปนะคะ หรือว่าทางไลน์นะคะ มีสองไลน์นะคะ ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ